สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับผม PAYOSX นะครับแล้ววันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำปุ่มที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันและก็ setting ทั้งหมดนะครับผมในปัจจุบันนะครับบวกกับความเร็วไจโรทุกๆอย่างนะครับผมอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมมือถือที่ผมใช้นะครับก็คือ iPhone สิบเอ็ด ตัวธรรมดานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก คลิปนี้มันอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่ถนัดกับการติดตั้งกล้อง handcam นะครับผมอ่าอันดับแรกนะครับผมปุ่มที่ผมใช้ทั้งหมดจะเป็นปุ่มประมาณนี้นะฮะรูปแบบการเล่นของผมจะเป็นรูปแบบการเล่นทั้งหมดสี่นิ้วนะครับผมก็วิธีวางนิ้วก็ประมาณนี้นะครับอ่ะชี้ซ้ายนะครับผมนิ้วชี้ซ้ายเห็นไหมนิ้วชี้ซ้ายผมปะนิ้วชี้ซ้ายนะครับจะเป็นการกด movement ต่างๆนะครับผมนั่นก็คือควบคุมการสไลด์กระโดดแล้วก็บวกกับการ ping ซ้ายนะครับผม
ไปทางนี้กันเถอะ เจอศัตรู
อ่าจะสังเกตได้ว่าผมจะมี ping ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับมันมีข้อใช้งานที่แตกต่างกันเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมทำไมถึงต้องมีทั้ง
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
ping ซ้าย ping ขวานะครับผมนั่นก็คือจังหวะเวลาผมเล่น movement อ่ะ
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
อ่าผมจะไม่มีมือไป ping ใช่ไหมตอนนี้สมมติผมกำลังเดินอยู่กำลังสไลด์กระโดดอะไรพวกเนี้ยจะไม่มีมือไป ping ก็เลย ping ขวานี่เห็นปะ
อาจพบเป้าหมาย มีศัตรูอยู่ตรงไปสำรวจ มีศัตรูอยู่ตรงนี้
แต่เวลาผมเล่น snipe หรือเล่นปืนเนี่ยผมเล็งอยู่ผมเลยต้อง ping ซ้ายแทน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
สมมุติเล่น snipe อ่ะ
ไปทางนี้กันเถอะ
กำลังเล็งให้เพื่อนอยู่เอ้ยตรงนี้มีหนึ่งตัวแล้วผมก็เลย ping ping ซ้ายแทน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้พบศัตรู
ชี้ซ้ายก็ทำงานเห็นปะ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
มีทั้งสองฝั่งไว้ก็ดีนะ
มี hop-up ตรงนี้ Hammer Point
ครับผมตอนแรกผมก็รู้สึกว่าจะเอาไว้ด้านไหนดีสรุปก็ไว้ทั้งสองด้านนั่นแหละครับผมแล้วแต่ถนัดแล้วก็การเปิดกระเป๋านะครับชี้ซ้ายนะครับเปิดแผนที่ชี้ซ้ายแล้วก็การกด skill tactical ชี้ซ้ายเหมือนกัน
กระโดดผ่านมิติว่าง
ต่อไปนะครับเป็นนิ้วชี้ขวานะครับผมควบคุมการเล็งครับผมการเล็งของผมจะเป็นการเล็งแบบกดค้างนะครับผมแล้วก็การต่อยนะฮะปุ่มต่อย
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
แล้วก็พวก emo นะครับผม emo ต่างๆนะฮะให้มันอยู่ที่นิ้วชี้ขวานะครับแล้วแต่ถนัดนะครับผมแล้วก็ ping ขวา
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้เจอศัตรูกำลังเจาะอุโมงค์
แล้วก็ ultimate นะฮะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
และการเปลี่ยน scope นะครับผมการเปลี่ยน scope แบบด่วนนะครับต่อไปนะครับผมนิ้วโป้งขวานะครับมีการเปลี่ยนปืนก็โป้งขวาปัดหน้าจอแล้วก็ยาและระเบิด
ฉันต้องการเกราะ
ควบคุมการ reload แล้วก็การยิงครับผม
กำลัง reload
ประมาณนี้นะฮะนิ้วโป้งขวาส่วนนิ้วโป้งซ้ายนะครับไม่มีอะไรนะครับนอกจากการควบคุมการเดินอนาล็อกเดินนะครับแค่นั้นเลยต่อไปนะครับ setting ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมการยิงอัตโนมัติปิดนะครับปุ่มยิงด้านซ้ายปิดแล้วก็ เอ ดี เอส ปิดนะครับ sniper กับลูกซองนะครับจะเป็นการกดแตะเพื่อยิงนะครับผมส่วนโหมด เอ ดี เอส กดค้างปุ่ม เอ ดี เอส หมุนกล้องก็คือปิดไปเลยนะครับผม เอ ดี เอส ที่บอกว่ากดค้างก็คือประมาณนี้กดเพื่อเล็งนะครับผมแรกๆตอนฝึกสี่นิ้วก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะแต่พอเล่นได้ก็คือทุกอย่างเราสามารถควบคุมได้เองหมดเลยนะครับต่อไปนะครับความไวไจโรนะครับผมอันนี้คือความไวปัดหน้าจอของผมนะครับใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับความไวปัดหน้าจอของผมที่ผมเข้าใจก็คือปัดหน้าจอปกตินี่แหละครับเนี่ยก็คือการใช้นิ้วปัดนะครับ นิ้วโป้งขวาเห็นไหมนิ้วโป้งขวาในการปัดหน้าจอนะฮะซึ่งความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมณปัจจุบันนะไม่รู้ว่าอนาคตจะปรับเพิ่มไหมนะครับผมอันนี้ก็คือความเร็วปกติเวลายิงไม่ผ่านศูนย์ก็อย่างเช่นการยิงแล้วใช้นิ้วช่วย เห็นไหมนิ้วโป้งขวาซึ่งผมมองว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
กำลัง reload
นะครับผมก็แค่กดไป แล้วก็ใช้ไจโรซะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วผมใช้ไจโรนะฮะ อ่ะแล้วต่อไปนะครับความเร็วไจโรนะครับผมนี่ก็คือไจโรที่ผมใช้นะครับผมณปัจจุบันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอนาคตไม่รู้ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นไหมนะครับผมความเร็ว scope คูณหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับคูณสอง เจ็ดสิบห้าคูณสาม ห้าสิบนะครับคูณสี่ สามสิบห้าคูณหก ยี่สิบห้าคูณแปด ยี่สิบแล้วก็คูณสิบอยู่ที่สิบนะครับผมความเร็วไจโรตอนนี้นะครับณปัจจุบันนะครับผมไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการปรับเปลี่ยนไหมนะฮะผมมองว่านะครับสี่นิ้วเนี่ยกำลังพอดีนะครับผมพอดีเลยสำหรับเกม Apex Legends Mobile นะครับผมถ้าฝึกได้ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปต่อจากสามนิ้วเริ่มไม่พอใจก็ลองมาเล่นสี่ได้นะครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่นสี่นิ้วครั้งแรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห ก็คือแบบผมเล่นไม่ได้เลยอะทุกคนคือผมใช้เวลาประมาณสองวันสามวันนะครับสองวันสามวันนี่หมายถึงคือนั่งเล่นทั้งวันเพื่อที่จะให้เล่นได้เลยนะก็คือไปนั่ง ที ดี เอ็ม ทั้งวันอะทั้งวันแบบทั้งวันจริงๆอะเพื่อให้ตัวเองกลับมาเล่นได้นะครับ
กำลัง reload
เพราะเดิมทีผมก็มาจากสามนิ้วนะครับแล้วก็ขยับเป็นสี่นะครับรู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเคลงตัวนะครับผมที่เหลือก็อยู่ที่การยิงล้วนๆนะครับการเล่น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการตั้งค่าปุ่มความเร็วไจโรของผมนะครับที่ผมใช้ณปัจจุบันนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอาไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับผมอย่าลืมเปิดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย